ทรูควบรวม DTAC 2 ค่ายมือถือจับมือกัน เป็นการควบรวมหรือว่าการผูกขาด Let's Talk วันนี้เดี๋ยวหมิวจะค่อยๆเล่าแล้วก็สรุปให้ฟังนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วใน Let's Talk นะคะ จากกระแส Hashtag ใน Twitter นะคะ นั่นก็คือหยุดผูกขาดมือถือ กระแสข่าวนี้ถือได้ว่าแรงมากนะคะ หลังจากที่มีข่าวว่า True กับ DTAC เนี่ยจะควบรวมกันนะคะ เพื่อที่จะพังงาดเป็นอีกหนึ่งค่ายมือถือเพื่อที่จะมาสู้กับเบอร์หนึ่งอย่าง AIS นะคะ แล้วก็มีการปั่นกระแสว่าการควบรวมในครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการผูกขาดมือถือ เอาเป็นว่าข่าวปัจจุบันก็คือทางกสทชเนี่ยไฟเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ True กับ DTAC สามารถควบรวมกันได้ โดยที่กสทชเนี่ยเขาก็จะมีการออกมาตรการมากำกับว่าคุณควบรวมแล้วเนี่ยคุณทำอะไรได้บ้าง 1 2 3 4 ทีนี้เราค่อยๆไล่เรียงกันไปนะคะ คือท่านผู้ชมนึกภาพตามก่อนนะคะ เมื่อก่อนก่อนที่ True กับ DTAC จะควบรวมเนี่ย เราก็จะมีค่ายมือถือเจ้าใหญ่ๆ อยู่ประมาณ 3 เจ้านะ ก็จะมี AIS ใหญ่สุดนะคะ รองลงมาก็คือ True ตามมาด้วย DTAC DTAC เนี่ยเป็นน้องเล็กสุด ไม่มี 5G ผู้ใช้บริการน้อย สัญญาณไม่ครอบคลุม ถามว่า AIS สู้กับ True ยังไง True ก็แพ้ AIS สู้กับ DTAC ยังไง DTAC ก็แพ้ แล้ว True กับ DTAC เนี่ยเขาก็เลยมีแนวคิดที่จะรวมกัน จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยพอเขารวมกันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การแข่งขันเนี่ยมีความสูสีมากยิ่งขึ้น คือพอคู่แข่งมันสูสีกันแล้วเนี่ยเบอร์หนึ่งที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่ของตลาดเนี่ยเขาก็จะนิ่งไม่ได้ ตามธรรมชาติของคนเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีคู่แข่งที่สูสี เราก็จะต้อง active ตัวเองขึ้นมา ต้องออกโปรโมชั่น ออกค่าบริการ ปรับปรุงสัญญาณให้ดีขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังอยู่นิ่งๆ แล้วคิดว่าฉันคือเจ้าใหญ่ของตลาดเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้เนี่ยคู่แข่งของเรามันมีความสูสีมากยิ่งขึ้นเนี่ย ประชาชนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาอาจจะย้ายค่ายจากเจ้าใหญ่เจ้าเดิม ไปหาคู่แข่งของเราได้ ซึ่งมันก็จะตอบคำถามว่ามันเป็นการผูกขาดจริงหรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าผูกขาดมันก็จะต้องมีเจ้าเดียวในตลาด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเจ้าเดียวในตลาด เพียงแต่ว่าคู่แข่งในตลาดเนี่ยมันมีความสามารถที่สูสีกันมากยิ่งขึ้น แล้วถามว่ากสทช.ไฟเขียวให้ True กับ DTAC ควบรวมกัน มีข่าวปั่นใน Twitter นะคะว่าถ้าควบรวมกันแล้วเนี่ยจะทำให้ค่าบริการแพงขึ้น 33% บวกขึ้นมา 260 บาท จะทำให้เงินเฟ้อ จะทำให้ GDP ของประเทศเนี่ยติดลบตั้งแต่ 0.58 ไปจนถึง 199% Hello คือ common sense ก็ต้องรู้แล้วไหมคะ GDP ติดลบ 199% คืออะไร อันนี้คือข่าวปั่น แล้วที่บอกว่าค่าบริการจะแพงขึ้น กสทช.เนี่ยตอนที่เขาไฟเขียวเนี่ยเขามีการออกมาตรการควบคุม ในมาตรการควบคุมก็เขียนเอาไว้ชัดนะคะว่าหลังจากที่คุณควบรวมกันแล้วเนี่ยคุณต้องลดค่าบริการลงมา 12% ภายใน 90 วัน แล้วก็นอกจากนี้คุณจะต้องเพิ่มเครือข่าย 5G ให้ครอบคลุมพื้นที่ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าคุณควบรวมกันแล้ว แล้วคุณมีพฤติกรรมในลักษณะเป็นการผูกขาด อย่างเช่น บางคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามันเหลือแค่2เจ้าเนี่ย แล้ว2เจ้าเขาจับมือกันแล้วเขาขึ้นราคา ไม่มีเจ้าที่3มาถ่วงให้ราคาถูกลงเนี่ย ในความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามาตรการที่กสทช.เขากำกับออกมาเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าเกิดว่ามีการควบรวมเสร็จแล้ว แล้วเจ้าที่ควบรวมเนี่ยมีพฤติกรรมในการผูกขาด กสทช.มีอำนาจในการระงับหรือว่ายกเลิกเงื่อนไขการผูกขาดครั้งนี้ได้ ท่านผู้ชมล่ะคะคิดว่าการที่ True ควบรวมกับ DTAC จะเป็นผลดีหรือว่าผลเสียกับผู้บริโภค ลองแชร์ข้อมูลความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ